ประสบการณ์ของสภาพที่สาโทประทานมีถ้อยคำแห่งปัญญาที่ลึกล้ำของ Dadi Janki Dadi Janki บอกว่าในยุคทองนั้นจักรพรรดิและจักรพรรดินีจะรับผิดชอบต่อการออกแบบพระราชวัง พวกเขาไม่ได้ทำงานด้วยการใช้ร่างกาย แต่ด้วยสัญชาตญาณพวกเขาก็จะรู้ว่าพวกเขาต้องทำอะไร ในยุคทอง จักรพรรดิจะเป็นผู้ที่รับผิดชอบต่อการ ออกแบบ รูปร่างของพระราชวังจากสัญชาตญาณหรือจากความทรงจำที่สูงส่งนั้น เพราะว่าเรานั้นได้เคยสร้างพระราชวังของเราขึ้นมาก่อนที่เราจะจากร่าง แล้วอะไร คือสองประเด็นของพระราชวัง มีโครงสร้างหนึ่งนั้นคือโครงสร้างอีกหนึ่งนั้นก็คือการตกแต่งประดับประดา โครงสร้างของชีวิตของเราเป็นเช่นไร อะไรคือโครงสร้างของชีวิตของเรา โครงสร้างของพระราชวังของเรานั้นก็คือการมีสมดุลของ8พลัง แล้วมุมที่เหมาะสมคืออะไร ได้เปรียบเทียบนะคะ พลังทั้ง8นั้นน่ะ เป็นโครงสร้างเนาะ structure ค่ะ พระราชวังของเราอยู่บนฐานของ8พลัง แล้วมุมที่เหมาะสมคืออะไร มุมที่เหมาะสมคือการอยู่อย่างเต็มไปด้วยความรักและละวาง เมื่อฉันได้ฝึกฝนกันอยู่อย่างเต็มไปด้วยความรักและละวาง ฉันก็กำลังสร้างสันสกาของรูปนั้นในวัตถุธาตุคือเราทำให้วัตถุธาตุสร้างรูปขึ้นมาตามนั้น ทุกๆครั้งที่เรานั้น ได้มีปฏิสัมพันธ์หรือได้ใช้พลังของเราภายในบุคลิกภาพของเรา ฉันเองนั้นก็กำลังเรียนรู้ที่จะชื่นชมกับรูปทรงต่างๆกัน และเมื่อฉันจากร่างและกลายเป็นสิ่งสร้างที่สมบูรณ์พร้อม โครงสร้างที่สมบูรณ์พร้อม ในโลกวัตถุ โดยสัญชาตญาณเลยเนี่ย ฉันก็จะรู้ว่าฉันอยากให้พระราชวังของฉันออกแบบออกมาหน้าตาเป็นแบบไหน อยากให้พระราชวังของฉันหน้าตาเป็นเช่นไร และ สักครู่นะคะเนาะ เราก็จะรู้ว่าเราอยากให้พระราชวังของเราเนี่ยออกมาหน้าตาเป็นแบบไหน เพราะว่า พระราชวังนั้นน่ะแทบจะเป็นสิ่งสะท้อนของโครงสร้างที่ฉันได้สร้างขึ้นมาภายในสันสกาของฉัน ในเวลานี้ตอนนี้เราเริ่มเห็นโครงสร้างแล้วนะคะ 8 พลังที่เราใช้สันสกาของเรากับแต่ละอันเป็นยังไง แต่ละมุมเนาะการอยู่อย่างเต็มไปด้วยความรักและละวางของพระราชวังของเราเนี่ยมันก็จะสร้างรูปของพระราชวังของเราตามนั้น เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากนะพระราชวังของเราจะมีบรรยากาศความอบอุ่นหรือการเย็นชาวางเฉยเนี่ย จริงๆมันต้องไม่ได้เป็นเย็นชาเนาะเพราะว่าละวางหมายถึงการไม่ถูกกระทบนะคะคือยิ่งเรามีสมดุลของสิ่งเหล่านี้มากขนาดไหนพระราชวังของเราอ่ะก็จะสมบูรณ์แล้วก็สมดุลตามนั้น เอาละมาถึงตอนนี้เนี่ย แล้วเครื่องตกแต่งประดับประดาพระราชวังนั้นจะเป็นเช่นไร นั่นก็คือว่าไม่ว่าคุณสมบัติใดก็ตามที่เรามีหรือว่าเรามีความชำนาญพิเศษในคุณสมบัติไหน เราก็จะสะท้อนสิ่งนั้นออกมา เราจะรู้ว่าเราต้องทำอะไรเพราะว่าคุณธรรมที่เรามีเนี่ย นะเนื่องจากคุณธรรมที่เราได้สร้างสมเอาไว้แล้วในตัวเราเอง คุณธรรมนั้นจะเป็นเครื่องตกแต่งประดับประดาให้กับโครงสร้างนี้ที่เราได้สร้างขึ้นมาในชีวิต สมดุล ของพลังและในแต่ละช่วงเวลาเราก็จะนำแต่ละคุณธรรมต่างๆเนี่ยเอามาใช้แล้วก็เรียนรู้ที่จะรักษาสมดุลของคุณธรรมนั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบดังนั้นเมื่อเราเข้าไปสู่ยุคทองเราไม่เพียงแต่รู้ โครงสร้าง ว่าเราจะสร้างพระราชวังของเราอย่างไรแต่เราก็จะรู้ว่าเราต้องทำอะไรกับมันเราก็จะรู้จริงๆเลยด้วยว่าเราจะต้องแต้มเนาะแต่งตกแต่งด้วยเพชรกับอัญมณีไว้ที่ไหน พร้อมกันกับว่าเราก็จะรู้ว่าเราอยากที่จะหลอมทองคำออกมา เป็นรูปร่างหน้าตาอะไร เรานั้นน่ะก็จะได้คิดคำนวณ ในเรานั้นได้สร้างสมสันสกาต่างๆเหล่านี้ในตอนนี้ค่ะผ่านคุณธรรมของเรา ดังนั้นเราก็กำลังออกแบบพระราชวังของเรากันอยู่นะคะ คราวนี้เราจะมามีประสบการณ์กับ ร่างที่สาโทประธานของเรา